สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะทำคลิปเอ่อ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าช่วงนี้ใครจะเข้ามา in love คุณนะคะ จะมีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งคือหมีสีฟ้า กองที่สองนะคะ ตัวอักษร ดับเบิลยู สีเขียว กองที่สามดาวสีน้ำตาลนะคะ หรือเลือกจากสีก็ได้นะ ฟ้าเขียวน้ำตาลนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดไหม อ่า เดี๋ยวขยับให้ดูชัดๆนะคะ อ่า เรา โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งพลังงานเนาะ ฟ้าเขียวน้ำตาลนะคะ อ่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณา หรือกดคำว่าขอบคุณ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ได้นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ใครจะ เอ่อ เข้ามาหลงรักคุณนะคะ เข้ามา in love กับคุณนะต้องเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก เคยรัก เคยเจอนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ พลังงานเก่าๆก็เป็นไปได้เหมือนกัน จากที่เราเห็นนะ เหมือนกับเป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ เคยเจอกันมาก่อน เนี่ย เป็นอดีตคนรักของคุณ เป็นคนรักของคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่คุณเคยทะเลาะ เคยมีปัญหากันนะคะ เคยผิดใจกันนะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ขอปิดไฟเนาะ เผื่อภาพจะไพ่จะได้ชัดขึ้นเนี่ย เป็นคนที่คุณเคยมีอดีต เคยมีประเด็น เคยรัก เคยชอบ เคยผูกพัน เคยกิ๊กกัน เคยคบกันนะคะ บางคนอาจจะเคยมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันนะคะเนี่ย เคยได้ทำกิจกรรมร่วมกันมาก่อนแล้วนะ เป็นคนที่คุณคุ้นเคยเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ เขาอาจจะห่างหายไปจากชีวิตคุณนะคะ แล้วก็อาจจะอยากกลับมานะคะ สานสัมพันธ์ หรือจริงๆเป็นคนรักของคุณเนี่ยแหละ กองเนี้ยที่เข้ามาเลือกอ่ะ คุณอาจจะไม่โสดใช่ไหมนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาอยากจะอยู่กับคุณ ไปนานๆ ทีนี้เขาก็เลยอยากรู้ว่าคุณอ่ะ อยากให้เขาอยู่ในชีวิตของคุณไหม เขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้อีกนะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเป็นประเด็น เคยมีปัญหาเนี่ย เขามีเหตุผลนะคะ คุณเป็นคนน่ารัก ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะลืมได้ ยังไงก็วนเวียนกลับมา เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักสำหรับเขาจริงๆ เขาหรือเธอจริงๆนะคะ รู้สึกผูกพัน รู้สึกว่าเจอใครก็ไม่ได้ดี เหมือนเจอคุณ คุณคือคนที่ใช่มากๆนะคะ ต่อให้ห่างกันไป ทะเลาะกันไป เลิกลากันไป ผิดใจกันไป ก็ยังเป็นคุณที่เขารักนะคะ เผลอๆก็เป็นคนรักของคุณเนี่ยแหละ อาจจะมา อา อาจจะมาหลอกถามหรือเปล่านะคะ ทีเนี้ย เขาอะรู้สึกว่าคุณน่ะกลับมารักตัวเอง และการกลับมารักตัวเองของคุณอะค่ะ มันทำให้เขาเห็นภาพชัดเจนขึ้น มันเป็นไปได้สูงมากเลย คนคน เอ่อ คนคนนี้ที่จะเข้ามาหลงรักคุณนะคะ ต้องเป็นคนที่คุณเคยเจอมาก่อน เป็นคนที่เคยปิ๊งปังกัน เคยคบกัน เคยชอบกันนะคะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตได้เช่นกันนะ ทีนี้เรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ ธาตุหรือราศีของเขาหรือว่าของคุณนะคะ จะเป็นชาวพิจิก พฤษภ ตุล มังกรจ้ะ พิจิก พฤษภ ตุล มังกรนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ จะมีเลขสามสิบสองนะคะ เลขสามสิบสอง เลขแปดสิบแปดนะ เลขหนึ่งนะคะ เลขสามสิบ เลขเจ็ดสิบห้า เอ่อ วันนะคะ จะมีวันพุธ วันจันทร์ วันศุกร์นะคะ พุธ จันทร์ ศุกร์นะ เสาร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสนับสนุนช่องสามารถสมัคร เอ่อ สมาชิกได้นะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ใครจะฝาก เอ่อ ฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมี รอบสัปดาห์นี้รอบวันศุกร์นะคะ ทักทางไลน์นะ หรือใครอยากกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างปุ่มแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าเร็วๆนี้นะคะ หรือปัจจุบันนี้ใครจะ เอ่อ ใครกำลังนะคะ ตกหลุมรักคุณนะคะ หรือกำลังจะเข้ามา in love กับคุณนะคะ เป็นคนที่เคยเรียนด้วยกันมา เป็นเพื่อน กลุ่มเพื่อน เพื่อนแนะนำให้รู้จัก เจอกันจากงานสังสรรค์ เจองานกันจากงานปาร์ตี้ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณกำลังแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ หรือเพื่อนของเพื่อนนะคะ น่าจะรู้จักกันแล้วนะ น่าจะเคยเจอกันนะคะ เคยเดินทางด้วยกันเนี่ย เป็นไปได้สูงมากเลยว่าจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเพื่อน เพื่อนกำลังแอบชอบคุณอยู่นะ เพื่อนกำลังแอบรักคุณอยู่นะคะ เนี่ย สายปาร์ตี้อ่ะ เคย เคยเฮฮา เคยเมา เคยไปเที่ยว เคยแบบผ่านประสบการณ์นะคะ เมาหัวลาน้ำปาร์ตี้ด้วยกัน ท่องเที่ยวด้วยกัน สนุกสนานเฮฮานะคะ อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องที่เคยอยู่ในก๊วนเดียวกัน เคยไปเที่ยวกัน เคยเจอกันในงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ การท่องเที่ยวโรงเรียนนะคะ เจอกันที่โรงเรียน เจอกันที่มหาลัยนะคะ เคยมีวีรกรรมร่วมกันมานะคะ ไม่น่าจะธรรมดานะ น่าจะมีวีรกรรมร่วมกันมาด้วยนะคะ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้รักคุณ หรือคุณอาจจะไม่ได้รักเขา เคยปฏิเสธกันก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นความรักแบบเพื่อนเนาะ เคยอยู่ในกลุ่มเพื่อน แต่ว่าพอเจอคุณน่ะค่ะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขาเลยนะ มันรู้สึกว่าใจฟูอะ หรือไม่รู้ว่าไปปิ๊งปังกันอีท่าไหนนะคะ อาจจะไปเที่ยวด้วยกัน แล้วอาจจะไปปลอบใจกันวันที่อกฮุงอกหัก แล้วก็เลยอาจจะตกหลุมรักกันก็เป็นไปได้ เขาอยากให้คุณอยู่กับเขาไปนานๆ หรือว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันน่ะค่ะ อาจจะไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ หรือไม่อยากสูญเสียมิตรภาพนี้ไป ไม่ว่าจะคุณหรือเขาอะนะ ก็เลยรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนกันน่ะ มันก็คือดีที่สุดแล้ว หรือไม่กล้าสารภาพรักนะคะ เขาบอกว่าเขาอะอยากให้คุณมีวันที่ดี มีวันที่มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เขาก็ยังเป็นคนที่ก็ยังรักคุณอยู่ตรงนี้แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกมากนะคะ เขาเนี่ยจะไม่พยายามควบคุมคุณมากจนเกินไป แล้วอาจจะพยายามไม่ได้บอกให้คุณรู้ เขาให้คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะว่าถ้าคุณรู้สึกเหมือนกันหรือยังไงให้คุณเป็นคนเลือก ให้คุณเป็นคนตัดสินใจ ให้คุณเป็นคนดำเนินการว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าเขาเองก็อย่างที่บอกว่าเขาอยากให้คุณมีความสุขนะคะ ไม่ว่าคุณจะรักเขาหรือไม่รักเขาก็ตามนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการเจอ เอ่อ ของเขาเนี่ยก็คือการเจอคุณนั่นแหละนะคะ มาดูธาตุหรือราศีกัน อ่ะ นะคะ มีราศีพฤษภกระโดดออกมาหล่นลงมาเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ใบแรกใบเดียวเด่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีราศีสิงห์นะคะ มีราศีกันนะคะ แล้วก็มีราศีเมษค่ะ พฤษภสิงห์กันเมษนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขนะคะ เลขก็จะมีเลขยี่สิบสองนะคะ เลขเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เอ่อ เลขเจ็ดสิบเจ็ด เลขสิบเจ็ดนะคะ เลขสามสิบเอ็ด เลขหกสิบสามนะคะ เลขหกศูนย์ วันนะคะ จะมีวันศุกร์ วันพฤหัส วันอาทิตย์ วันพุธนะคะ วันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปต่อกันที่คนเลือกดาวนะคะ เร็วๆนี้หรือตอนนี้ปัจจุบันนี้ใครกำลังนะคะ หลงรักคุณหรือกำลังจะเข้ามา in love เข้ามารักคุณนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้น คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากฝากถวายดอกบัวพระแม่ลักษมีนะคะ รอบวันศุกร์นี้ทักได้เลย โอ้คนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ หรืออาจจะเป็นคนที่ครอบครัวคุณรู้จักนะคะ ครอบครัวสนับสนุนนะคะ ครอบครัวเลือกให้ก็ได้นะ อาจจะดูคุณมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ หรือเข้ากับครอบครัวคุณได้ดี อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ อาจจะเคยมีประวัตินะคะ อะไรที่ อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือครอบครัวอาจจะมีปัญหา ครอบครัวอาจจะ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้อบอุ่นนะคะ แต่คนคนนี้มีเกณฑ์ไปได้ เป็นไปได้สูงเลยว่าเขาน่าจะอายุเยอะกว่าคุณ หรือไม่ก็มีความแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะ เขาอะ เขาอาจจะคอยดูแลคุณอยู่ห่างๆ หรืออาจจะมีปัญหาชีวิตนะคะ หรือเขารู้ว่าคุณเองอาจจะมีปัญหาชีวิตอะไร แล้วเขาคอย คอยปกป้องคุณอยู่เสมออะ เราไม่รู้ว่าคุณ คุณน่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าคนคนนี้เป็นใคร เพราะว่าเขาอะกับคุณรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้ว แล้วครอบครัวของคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ สนับสนุนหรือสนิทกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนคอยปกป้องคุณเวลาที่คุณมีภัยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตมากๆนะคะ แล้วคุณคอยไปช่วยเหลือเขาก็เป็นไปได้นะ เขาอะรักคุณมากเข้าใจไหมนะคะ เขารักคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ แล้วก็เขาบอกว่ามีเขาแล้วยังจะมองหาใครอีก เอ่อ หยุดมองไปที่คนอื่นสักทีนะคะ มองที่เขาเนี่ยเพราะว่าเขาก็รักคุณมากนะ เขาอยากเรียนรู้กันไปก่อน หรืออยากให้คุณให้โอกาสในการที่จะเรียนรู้เขานะคะ ถ้าเขาทำให้คุณโกรธหรือทำให้คุณเสียใจด้วยอารมณ์โมโหหรืออะไรก็ตามนะคะ เขาบอกว่าอยากบอกว่าดีกันนะ เขายังเป็นคนเดิมที่ยังมีความรักให้คุณนะคะ แล้วก็เขาชอบจะหึงหวงคุณบ่อยๆนะ เพราะว่าเขารักคุณมากนะคะ แล้วก็ห่วงคุณมากด้วยนะ เขาไม่อยากให้คุณเศร้า ไม่อยากให้คุณเสียใจ ไม่อยากให้คุณผิดหวังนะคะ เขารู้ว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนกล้าหาญ และมีความเป็นตัวของตัวเอง เขาก็อยากให้คุณนะคะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ แต่ในการที่เป็นตัวของตัวเองก็อยาก เขาก็คาดหวังว่า อย่าทำให้เขาเสียใจหรืออย่ามองคนอื่น นอกจากเขา เพราะเขาเองอ่ะก็ ไม่อยาก ไม่อยากเป็นคนโมโหร้าย หรือไม่อยากให้ทำคุณรู้สึกไม่ดีอะ เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยากเป็นก็คือการปกป้องคุณนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ ของเขาหรือว่าของคุณนะ มีราศีพิจิกนะคะ กระโดดลงมาเลยนะคะ แล้วก็มีราศีมังกรนะคะ มีราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ พิจิก มังกร สิงห์ ธนูนะ อ่า ทีนี้เรามาดูเลขนะคะ จะมีเลขสิบสาม เลขสิบสาม มีเลขสามสิบ มีเลขห้าสิบแปดนะคะ มีเลขเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็มีเลขสิบห้านะคะ วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอาทิตย์นะคะ วันศุกร์เด่นมากๆค่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ หรือจะสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทก็ได้เช่นกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุข แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย